ท่านนิพนธ์ครับ
ครับ กราบเรียนประธานวุฒิสภาที่เคารพและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน กับผมนายนิพนธ์ เอกวานิชสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดภูเก็ต ในฐานะรองประธานคณะกรรมาธิการพาณิชย์และการอุตสาหกรรมคนที่2และประธานคณะอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาแนวทางการยกระดับและส่งเสริมผู้ประกอบการ SME ขอขอบพระคุณท่านประธานวุฒิสภาที่ได้บรรจุ รายงานการพิจารณาศึกษาเรื่องการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการธุรกิจที่พักขนาดกลางและขนาดเล็กที่ไม่ใช่โรงแรมให้ได้รับใบอนุญาตเพื่อพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนกรณีศึกษาจังหวัดภูเก็ต อุตสาหกรรมท่องเที่ยวเป็นพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยซึ่งเป็นอุตสาหกรรม ที่มีขนาดใหญ่และเติบโตอย่างรวดเร็วสามารถนำเงินตราต่างประเทศเข้าสู่ประเทศไทยได้อย่างมาก อีกทั้งยังสร้างรายได้ไปยังภาคธุรกิจต่างๆและมีการกระจายรายได้สู่ชุมชนท้องถิ่นโดยมีการขยายตัวทางเศรษฐกิจนำไปสู่การจัดจ้างงานสร้างอาชีพและโครงสร้างพื้นฐานภายในประเทศ ซึ่งธุรกิจโรงแรมมีความสำคัญอย่างมากในการ รองรับนักท่องเที่ยว สถานการณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตในปีพ.ศ. 2567 มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามา เยี่ยมจังหวัดภูเก็ตมากกว่า 13 ล้านคน ทำให้มีรายได้จากการท่องเที่ยวสูงถึง 4.97 แสนล้านบาทซึ่งเป็นอันดับ 2 รองจากกรุงเทพมหานคร อัตราการเติบโตของ GDP ของจังหวัดภูเก็ตจึงมากกว่าของประเทศไทยสิ่งที่สำคัญและเป็นกลไกในการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตคือโรงแรมและที่พักขนาดกลางและขนาดเล็ก ซึ่งเปิดให้บริการประมาณ 6,000 แห่ง มีใบอนุญาตประมาณ 940 แห่ง ไม่มีใบอนุญาตประมาณ 5,000 กว่าแห่ง จะเห็นได้ว่าผู้ประกอบการธุรกิจโดยไม่ได้รับอนุญาตมีจำนวนมากกว่าผู้ที่ได้รับใบอนุญาตอย่างถูกต้องหลายเท่า ปัญหาที่ผู้ประกอบการธุรกิจที่พักขนาดกลางและขนาดเล็ก ไม่สามารถจดแจ้งขอใบอนุญาตได้ทั้งที่กฎกระทรวงกำหนดลักษณะอาคารที่ใช้ประกอบธุรกิจวงเล็บฉบับที่ 4 พ.ศ. 2566 ได้ผ่อนปรนเกณฑ์ข้อกำหนดให้ธุรกิจโรงแรมขนาดเล็กที่มีการใช้อาคารประกอบกิจการมาก่อนวันที่ 18 สิงหาคม พ.ศ. 2559 สามารถปรับเข้าสู่ระบบที่ถูกต้องตามกฎหมายได้ แต่ทั้งนี้ กรอบระยะเวลาของการบังคับใช้จะสิ้นสุดลงในวันที่ 18 สิงหาคม 2568 ความล่าช้าส่วนหนึ่งเกิดจากประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เรื่องกำหนดเขตพื้นที่และมาตรการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมในบริเวณพื้นที่จังหวัดภูเก็ต พ.ศ. 2567 รวมทั้งขั้นตอน รวมทั้งปัญหาขั้นตอนและการตีความตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่รัฐในการบังคับใช้กฎหมายหลายฉบับจากหลายหน่วยงานเป็นต้น นอกจากนี้จังหวัดภูเก็ตได้มีการตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนการขอใบอนุญาตโรงแรมพร้อมทั้งการจัดตั้งคลินิกช่วยเหลือแก่ผู้ประกอบการ โดยมีการให้คำแนะนำในด้านความปลอดภัยของอาคารเอกสารแบบแปลนและอุปกรณ์เพิ่มเติมที่จำเป็นให้ครบถ้วนเพื่อเป็นการช่วยเหลือให้ผู้ประกอบการ ให้สามารถปรับปรุงและยื่นขอใบอนุญาตได้อย่างมีประสิทธิภาพ คณะอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาแนวทางการยกระดับและส่งเสริมผู้ประกอบการ SME ในคณะกรรมาธิการการพาณิชย์และการอุตสาหกรรมวุฒิสภาในฐานะหนึ่งในกลไกการทำงานของวุฒิสภา ซึ่งมีหน้าที่และอำนาจในการติดตามเสนอแนะ และเร่งรัดปฏิรูปประเทศอีกทั้งมีหน้าที่และอำนาจในการพิจารณาศึกษา ให้ความเห็นและข้อเสนอแนะการส่งเสริมการสนับสนุนการพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมให้มีความเข้มแข็งมีการเติบโตอย่างยั่งยืน จึงได้พิจารณาศึกษาแนวทางในการบูรณาการความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน เพื่อขับเคลื่อนให้ผู้ประกอบธุรกิจที่พักขนาดกลางและขนาดเล็กให้ได้รับใบอนุญาต ซึ่งมีหน่วยงานภาครัฐและเอกชนมาร่วมให้ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะในการดำเนินงานปัญหาอุปสรรคและแนวทางในการพัฒนาและส่งเสริมและนำมาสู่การจัดทำรายงานการพิจารณาศึกษาเรื่องการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการธุรกิจที่พักขนาดกลางและขนาดเล็กที่ไม่ใช่โรงแรม ให้ได้รับใบอนุญาตเพื่อพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนกรณีศึกษาจังหวัดภูเก็ตพร้อมทั้งจัดทำข้อเสนอเชิงปฏิบัติ ข้อเสนอเชิงนโยบายและข้อเสนอเชิงนิติบัญญัติที่เป็นประโยชน์สำหรับหน่วยงานภาครัฐเพื่อนำไปสู่การกำหนดนโยบายและวางกลไกที่เหมาะสมสำหรับการพัฒนาและส่งเสริมให้ผู้ประกอบการธุรกิจที่พักขนาดกลางและขนาดเล็ก ที่ไม่ใช่โรงแรมให้ได้รับใบอนุญาตต่อไป ในการนำเสนอรายงานในครั้งนี้ จะขออนุญาตนำเสนอเป็นดังนี้ ในส่วนที่เกี่ยวกับความเป็นมาและสภาพปัญหา วัตถุประสงค์ขอบเขตการศึกษาวิธีการดำเนินการศึกษาประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ท่านสหพันธ์รุ่งโรจนพานิช รองประธานคณะกรรมาธิการคนที่ 5 และรองประธานคณะอนุกรรมาธิการจะเป็นผู้นำเสนอ ในส่วนของการวิเคราะห์ปัญหาเพื่อกำหนดแนวทางการส่งเสริมและการวิเคราะห์ขั้นตอนเพื่อส่งเสริมให้ผู้ประกอบธุรกิจที่พักขนาดกลางและขนาดเล็กให้ได้รับใบอนุญาตเพื่อพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนกรณีศึกษาจังหวัดภูเก็ตอาจารย์อลามศรีอาภาอดุลอนุกรรมาธิการและเลขาธิการคณะอนุกรรมาธิการจะเป็นผู้นำเสนอและกระผมจะเป็นผู้นำเสนอข้อเสนอแนะต่อที่ประชุมครับขออนุญาตท่านประธานได้โปรดอนุญาตตามที่ได้นำเรียนมาด้วยครับขอบคุณครับ